ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง สี่สิบหก แห่งในจังหวัดกระบี่ ซึ่งมีกำหนดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศการรับสมัครวันแรกเป็นไปอย่างคึกคัก พบว่ามีผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เดินทางมาลงสมัครตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีผู้สนับสนุนเดินทางมาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากโดยมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า บริเวณทางเข้าก่อนขึ้นไปยื่นใบสมัคร เช่นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับปริก อำเภอเมืองกระบี่ ได้มีผู้สมัครนายกอบต.นำสมาชิกมาสมัครตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเปิดทำการในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยผู้ลงสมัครนายกอบต.คนแรก ได้แก่นายจำเริญนวลวิจิตร อดีตประธานสภาอบต.ทับปริก และเดินทางมาลงสมัครเป็นคนแรก พร้อมสมาชิกครบทุกเขต ตามด้วยดาบตำรวจสุรศักดิ์เกิดสุข น้องชายกำนันตำบลทับปริก นำลูกทีมมาสมัครครบทุกเขตเช่นกัน ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ บรรยากาศคึกคักไม่แพ้กัน มีอดีตนายกอบต.สองสมัยที่ผ่านมา และเดินทางมาลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบต.นอกจากนี้ยังมีผู้สมัครอิสระเดินทางมาสมัครกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาทอง อำเภอเมืองกระบี่ ได้มีนายสมชายเหล่าสกุล อดีตนายกเดินทางมาสมัครตำแหน่งนายกอบต.อีกสมัย โดยมีผู้สมัครนายกที่ลงแข่งขันในครั้งนี้ คือนายไพโรจน์ดินแดง ที่เคยลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเมื่อสมัยที่ผ่านมา เดินทางมาลงสมัครเช่นกัน โดยมีกองเชียร์เดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก หลังรับสมัครก็นำรถแห่ออกหาเสียงตามหมู่บ้านทันที เพื่อขอคะแนนเสียงจากประชาชนในพื้นที่